ฉินอวีโม่ตอนที่830เมืองประหลาดณบริเวณรอบนอกของผืนป่าทั้งสามยังคงพบเพียงความเงียบสงบ ตลอดหลายวันที่ผ่านมาฉินอวีโม่และเมื่องอเย่เดินทางร่วมกันโดยไม่เผชิญภยันตรายหรือความวุ่นวายใดๆนอกเหนือจากสิงโตปีศาจขนทองก่อนหน้านี้และกระทิงปีศาจที่วิ่งหายไปอย่างไร้ร่องรอยหลังจากไล่ล่าเมื่องอเย่สองมนุษย์และหนึ่งอสูรก็ไม่พบเจออสูรใดๆอีกเลย และแน่นอนว่าพวกเขาก็ไม่พบจอมยุทธคนอื่นๆที่เข้าร่วมในการคัดเลือกรอบสุดท้ายนี้เช่นกัน อวีโม่ดูนั่นสิเหมือนจะมีเมืองอยู่ตรงนั้น เมื่องอเย่กวัดสายตามองออกไปรอบๆและกำแพงเมืองสูงตระหง่านข้างหน้าก็ดึงดูดสายตาของเขาได้ไม่ยาก ห่างออกไปจากทั้งสองเป็นระยะทางประมาณหลายสิบลี้เงาเลือนรางของเมืองแห่งหนึ่งก็ปรากฏให้ทั้งสองเห็น ที่นี่มีเมืองอยู่ด้วยหรือฉินอวีโม่ขมวดคิ้วด้วยความสงสัยใคร่รู้แปลกจริงที่มีเมืองอยู่ในมิติพิเศษเช่นนี้ ไปดูกันเถอะทั้งสองสบตากันเล็กน้อยและฉินอวีโม่ก็ตัดสินใจในทันทีก่อนพุ่งตรงไปในทิศทางของเมืองแห่งนั้นอย่างรวดเร็ว ไม่ถึงหนึ่งก้านธูปต่อมาทั้งสองก็ปรากฏตัวข้างหน้าประตูเมือง มันคือเมืองโบราณที่มีกำแพงอิฐสีเทาและมีร่องรอยของความเสียหายปรากฏอยู่ในทุกซอกทุกมุมซึ่งแสดงให้เห็นถึงความเก่าแก่โบราณของเมืองตรงหน้า ประตูเมืองทองสำริดที่มีขนาดใหญ่และมีน้ำหนักมากก็มีรอยสีที่หลุดร่วงไปพอสมควรซึ่งแสดงให้เห็นถึงอายุอันยาวนานของมัน เวลานี้ไม่มีผู้ใดอยู่ในบริเวณใกล้กับประตูเมืองและเป็นบรรยากาศที่เงียบสงัดยิ่งนักอย่างไรก็ตามบนถนนหนทางของเมืองก็มีผู้คนที่เดินสัญจรไปมาอย่างเอ้อระเหยอยู่จำนวนหนึ่งไม่อาจทราบได้เลยว่าพวกเขาเหล่านั้นเป็นจอมยุทธที่เข้าร่วมการแข่งขันรอบสุดท้ายหรือเป็นประชากรเดิมของเมืองแห่งนี้ ทั้งสองระมัดระวังมากขึ้นและเดินหน้าเข้าไปในตัวเมืองอย่างไม่รีบร้อน ในเวลานี้ฉินอวีโม่ก็ส่งมารยาเข้าไปในมิติเชื่อมอสูรเพื่อให้มันแผ่พลังวิญญาณออกไปสำรวจสถานการณ์รอบตัวได้อย่างเต็มที่ ทันทีที่เข้ามาในบริเวณตัวเมืองจอมยุทธทั้งสองก็ดึงดูดสายตาของผู้คนมากมายได้ในทันที ผู้คนหลายสิบคนบนท้องถนนมองมาที่ฉินอวีโม่และเมื่องอเย่ด้วยแววตาสงสัยใคร่รู้ หลังจากมองคนเหล่านั้นอย่างพินิจพิจารณาทั้งสองก็ค้นพบว่าคนเหล่านั้นมิใช่จอมยุทธจากโลกภายนอกหากแต่เป็นคนธรรมดาทั่วไปซึ่งไม่มีความผันผวนของพลังมายาภายในร่างกายแม้แต่น้อย แม้บริเวณหน้าประตูจะไม่มีผู้คนอยู่ทว่าเมื่อเข้ามาในตัวเมืองมากขึ้นเรื่อยๆบรรยากาศภายในก็ยิ่งมีชีวิตชีวามากขึ้นเพียงนั้น ทั้งสองฟากของถนนมีแผงลอยเล็กๆที่ขายสินค้าทุกรูปแบบละลานตา บนถนนทางเดินทอดยาวตรงหน้าก็มีทั้งคนหนุ่มสาวและคนแก่ชราเดินไปมาอย่างสบายๆผู้คนจำนวนมากมองมาที่ฉินอวีโม่และเมื่องอเย่ด้วยความอยากรู้อยากเห็นทว่าพวกเขาก็ไม่ได้เข้ามาพูดคุยหรือเอ่ยถามสิ่งใดแววตาของคนเหล่านั้นมีเพียงความสงสัยใคร่รู้ต่อคนแปลกหน้าทั้งสองเท่านั้นและไม่มีร่องรอยของความมุ่งร้ายแต่อย่างใด ฉินอวีโม่และเมื่องอเยี่ยหันมองสำรวจไปรอบๆก่อนพบภัตตาคารแห่งหนึ่งและเดินมุ่งหน้าไปทันที เมื่อเข้ามาภายในภัตตาคารทั้งสองก็พบกับลูกค้าหลายคนที่นั่งดื่มและพูดคุยกันท่ามกลางบรรยากาศที่อบอุ่นเป็นกันเอง ทันทีที่ทั้งสองก้าวเข้ามาเสี่ยวเอ้อของภัตตาคารก็ตรงเข้ามาทักทายอย่างรวดเร็ว ท่านจอมยุทธทั้งสองเชิญเลยขอรับเสี่ยวเอ้อผายมือไปยังเก้าอี้ว่างด้านข้างเพื่อเชิญให้ฉินอวีโม่และเมื่องอเยี่ยนั่งลงตรงจุดนั้น ท่านทั้งสองจะทานอะไรดีขอรับเสี่ยวเอ้อรินน้ำชาให้กับคนทั้งสองด้วยท่าทางกระตือรือร้นและมีใบหน้าที่ยิ้มแย้ม เอาเป็นอาหารขึ้นชื่อของที่นี่ก็แล้วกันฉินอวีโม่ยกถ้วยน้ำชาขึ้นมาสูดกลิ่นหอมของมันเล็กน้อยก่อนจิบมันอย่างช้าๆได้เลยขอรับเสี่ยวเอ้อพยักหน้าหองึกหองักและเดินเข้าไปด้านหลังอย่างรวดเร็วซึ่งน่าจะเข้าไปแจ้งรายการอาหารกับพ่อครัว อวีโม่ที่นี่ดูเหมือนกับเมืองธรรมดาไม่มีผิดเมื่องอเยี่ยสื่อสารกับฉินอวีโม่ผ่านทางกระแสจิตทว่าน้ำเสียงบ่งบอกถึงความไม่มั่นใจนัก เขาพยายามกวาดสายตามองสำรวจรอบตัวทว่ายังไม่พบความผิดปกติใดที่นี่ดูเหมือนเมืองขนาดเล็กธรรมดาธรรมดาแห่งหนึ่งและประชากรที่พบเห็นก็ไม่ต่างจากประชากรของเมืองในโลกภายนอก อย่างไรก็ตามการที่มีเมืองเล็กๆเช่นนี้ตั้งอยู่ท่ามกลางสมรภูมิรบเดนตายที่ลึกลับก็ทำให้เขารู้สึกประหลาดอยู่ไม่น้อย ที่ชายที่นี่คือดินแดนมหาเทพหรือไม่ฉินอวีโม่ไตร่ตรองครู่หนึ่งเมื่อเห็นบุรุษวัยกลางคนสองคนที่นั่งดื่มชาไม่ไกลจากตนนางจึงถือโอกาสเอ่ยถามออกไป ดินแดนมหาเทพหรือมันคือที่ใดกันเมื่อได้ยินคำถามของฉินอวีโม่ทั้งสองก็หันไปมองหน้ากันทันทีก่อนหันกลับมามองฉินอวีโม่อีกครั้งและประกายความประหลาดใจก็ปรากฏในแววตาแอวบหนึ่งคำถามของนางทำให้ทั้งสองฉงนงุนงงไม่น้อยเลย แม่สาวน้อยที่นี่คือเมืองอู่เรื่นซึ่งตั้งอยู่ในดินแดนสาบสูญมิใช่ดินแดนมหาเทพหรอก บุรุษอีกคนกล่าวอธิบายกับฉินอวีโม่ดินแดนสาบสูญงั้นหรือฉินอวีโม่และเมื่องอเยี่ยมองหน้ากันทันทีทั้งสองไม่เคยได้ยินชื่อของดินแดนประหลาดนี้หรือเมืองอู่เรื่นมาก่อน พวกเจ้าคงจะเป็นจอมยุทธที่มาจากโลกภายนอกสินะ เมื่อเห็นสีหน้างุนงงของคนหนุ่มสาวบุรุษคนแรกก็กล่าวด้วยความมั่นใจ เจ้าค่ะเรามาจากดินแดนมหาเทพและมาที่นี่เพื่อเข้าร่วมการแข่งขันคัดเลือก ฉินอวีโม่กล่าวความจริงส่วนหนึ่งขณะจับตาดูปฏิกิริยาของทั้งสองอย่างไม่ละสายตา ไม่แปลกใจเลยที่จอมยุทธจากโลกภายนอกจะไม่ทราบเกี่ยวกับเมืองอู่เรื่นของเรา สีหน้าของบุรุษทั้งสองยังคงเหมือนเดิมไม่เปลี่ยนแปลง พวกเจ้าทั้งสองเมืองอู่เรื่นของเรามีกฎเหล็กข้อหนึ่งนั่นคือไม่ควรออกไปเพ่นพ่านในยามค่ำคืนมิฉะนั้นพวกเจ้าอาจจะเผชิญกับเรื่องที่ไม่ดีได้ หนึ่งในนั้นเอ่ยเตือนฉินอวีโม่และเมื่องอเย่พร้อมรอยยิ้มอย่างเป็นมิตร ทว่าด้วยเหตุผลบางประการรอยยิ้มที่ดูเป็นมิตรนั้นกลับทำให้ทั้งสองรู้สึกขนลุกอย่างประหลาด หลังจากรอครู่ใหญ่เสี่ยวเอ้อก็กลับออกมาอีกครั้งพร้อมอาหารหลากหลายชนิดซึ่งส่งกลิ่นหอมชวนน้ำลายสอ เชิญท่านทั้งสองตามสบายขอรับ หลังจากวางอาหารหลายจานลงบนโต๊ะ เสี่ยวเอ้อก็กลับไปประจำที่โต๊ะต้อนรับและจัดการงานของตน อาหารพวกนี้เหมือนจะทำมาจากเนื้อของอสูรมายา ฉินอวีโม่หยิบตะเกียบและเริ่มรับประทานเล็กน้อยก่อนพบว่าอาหารส่วนใหญ่ตรงหน้ามีวัตถุดิบหลักเป็นเนื้อของอสูรมายาซึ่งมีพลังงานอัดแน่นอยู่มาก ทว่าประชากรของเมืองอู่เรื่องมิได้มีพลังมายาเหมือนกับจอมยุทธ พวกเขาล่าอสูรมายาที่ทรงพลังเหล่านั้นด้วยวิธีใดกัน เมื่องอเย่ชิมเนื้อของอสูรมายาและกล่าวด้วยความงุนงงเช่นกัน เราจะได้รู้ในยามค่ำคืน ฉินอวีโม่ก็กล่าวอย่างสบายๆพร้อมกับรับประทานอาหารต่อไปทว่าแอบตัดสินใจอย่างแน่วแน่เช่นกัน ในเมื่อบุรุษวัยกลางคนทั้งสองกล่าวว่าไม่ควรออกไปที่ใดในยามค่ำคืน นั่นหมายความว่าจะต้องมีบางอย่างที่คาดไม่ถึงเกิดขึ้นในเมืองอู่เรื่อนแห่งนี้แอละมันจะต้องเป็นความลับของเมืองแห่งนี้อย่างแน่นอนสำหรับปริศนาที่พวกเขาต้องการหาคำตอบ ฉินอวีโม่และเมื่องอเย่จะได้ทราบมันเมื่อออกมาในยามค่ำคืน เมื่องอเย่ก็เข้าใจได้เช่นกันเขาจึงไม่กล่าวสิ่งใดเพิ่มเติมอีก หลังจากรับประทานอาหารกันอย่างอร็ดอร่อย ทั้งสองก็จองห้องพักสองห้องเพื่อพักผ่อนระหว่างอยู่ในเมืองแห่งนี้ อย่างไรก็ตามเมื่องอเย่ไม่ได้กลับไปที่ห้องพักของตนทว่าเข้าไปในห้องของฉีนอวีโม่เพื่อหารือกันในขณะที่มารยาก็ออกมาจากมิติเชื่อมอสูรเช่นกัน ข่ายอาคมถูกวางไว้รอบห้องของฉีนอวีโม่เพื่อแยกห้องนี้ออกจากโลกภายนอก มารยาเจ้าพบสิ่งใดผิดปกติหรือไม่ ฉีนอวีโม่เอ่ยถามก่อนหน้านี้มารยาอยู่ในมิติเชื่อมอสูรตลอดเวลาและไม่ทราบเลยว่ามันค้นพบสิ่งใดเพิ่มเติมหรือไม่ นายหญิงคนพวกนั้นดูเหมือนเป็นคนธรรมดาที่ไม่มีพลังผันผวนในร่างกาย แต่ทว่าเมื่อข้าลองตรวจดูอย่างใกล้ชิด ข้าก็พบว่าพวกเขาทั้งหมดล้วนมีกลิ่นอายที่แปลกประหลาดติดตัว คิ้วของมารยาขมวดเป็นปมกลิ่นอายของผู้คนในเมืองนี้ลึกลับซับซ้อนยิ่งนักและทำให้มันรู้สึกอึดอัดอย่างยิ่ง เจ้าหมายถึงกลิ่นอายของความตายใช่หรือไม่ ฉีดนอวีโมเองก็สัมผัสได้เช่นกัน แม้ภายนอกคนเหล่านั้นจะดูไม่ต่างไปจากคนทั่วไป ทว่าพวกเขาล้วนมีกลิ่นอายของความตายติดตัว นี่คือสิ่งที่ผิดปกติมากที่สุดเกี่ยวกับคนเหล่านั้นตอนที่ 831 เมืองแห่งผีดิบ เมื่องอเย่สับสนงุนงงกับสิ่งที่ได้ยิน เขาไม่รู้สึกถึงกลิ่นอายของความตายจากคนเหล่านั้นแม้แต่น้อย และคิดว่าพวกเขาเหล่านั้นเป็นเพียงคนปกติธรรมดาที่ไร้พลังมายาเท่านั้น อย่างไรก็ตามหลังจากเดินทางมาด้วยกันหลายวันและทำความรู้จักกันพอสมควร เขาก็เข้าใจลักษณะนิสัยของฉีดนอวีโมและมารยามากพอจนมั่นใจได้ว่าทั้งสองจะไม่มีทางกล่าวสิ่งใดที่ไร้เหตุผลหรือไม่มีมูลอย่างแน่นอน เพราะเหตุนั้นเขาจึงเริ่มระแวดระวังขึ้นมา อวีโม่เห็นอยู่ว่าสมรภูมิรบเดนตายไม่มีเวลากลางคืนเหตุใดบุรุษผู้นั้นจึงเตือนมิให้เราออกไปข้างนอกในตอนกลางคืนกัน เมื่อนึกถึงเรื่องนี้เขาก็ประหลาดใจไม่ได้จากประสบการณ์หลายวันที่ผ่านมาเขาก็มั่นใจว่าในสมรภูมิรบเดนตายไม่มีเวลากลางคืนอย่างแน่นอนทว่าบุรุษวัยกลางคนในภัตตาคารกลับเตือนพวกเขาว่าไม่ควรออกไปข้างนอกในยามค่ำคืนซึ่งทำให้เขาแปลกใจไม่น้อย บางทีที่นี่อาจจะแตกต่างออกไป ฉีดนอวีโม่ไตร่ตรองครู่หนึ่งและมั่นใจว่าจะได้ทราบทุกอย่างที่สงสัยหลังจากนี้ หลังจากพักอยู่ในห้องเป็นพักใหญ่ท้องฟ้าก็ค่อยๆมืดสลัวลง ท้องฟ้ามืดแล้วเมื่อมองออกไปข้างนอกเมื่องอเยี่ยก็ขมวดคิ้วและตะโกนเบาๆไม่น่าเชื่อเลยว่าเมืองประหลาดแห่งนี้จะมีกลางคืนอยู่จริงพวกเขาใช้เวลาอยู่ในสมรภูมิรบเดนไตรวมทั้งหมดเกือบ10 วันแล้วและนี่เป็นครั้งแรกที่ได้เห็นท้องฟ้าที่มืดมิดความเปลี่ยนแปลงอย่างคาดไม่ถึงนี้ทำให้ความรู้สึกของทั้งเขาและชินอวีโม่ซับซ้อนไม่น้อย ฉีดนอวีโม่หยิบไข่มุกราตรีจำนวนหนึ่งออกมาจากแหวนมิติเพื่อเพิ่มความสว่างรอบตัวหลังจากถอดถอนข่ายอาคมที่วางป้องกันไว้รอบๆนางก็แผ่พลังวิญญาณออกไปสำรวจสภาพแวดล้อมภายนอกทันที ทั้งเมืองในตอนนี้เงียบสงัดอย่างยิ่งบนถนนหนทางไร้ซึ่งผู้คนสัญจรไปมาภายในโรงเตี๊ยมนอกเหนือจากห้องของพวกนางก็ไม่มีแสงสว่างอื่นใดซึ่งเป็นบรรยากาศที่น่าขนลุกเล็กน้อย เมื่องอเยี่ยก็ขยับเข้าไปใกล้ฉีดนอวีโมโดยอัตโนมัติและรู้สึกหวาดผวาด้วยเหตุผลบางประการ เอียดดออะหลังจากนั่งเงียบนานสองก้านธูปเมื่องอเยี่ยก็แทบสะดุ้งเมื่อได้ยินเสียงท่ามกลางความเงียบสงัด ทั้งโรงเตี๊ยมที่เคยเงียบเชียบในตอนแรกทว่าในเวลานี้ประตูหลายบานกลับถูกเปิดออกอย่างช้าๆและผู้คนจำนวนหนึ่งก็ก้าวออกมาจากห้องของตนเอง ราวกับทุกคนมีความเข้าใจตรงกันโดยไม่ต้องใช้วาจาใดพวกเขามุ่งหน้าไปในทิศทางเดียวกันและไม่ทราบได้ว่าจุดหมายปลายทางคือที่ใด ไปดูกันเถอะฉีดนอวีโมกระซิบเบาๆและแอบติดตามคนเหล่านั้นไปทันที เมื่องอเยี่ยก็ตามหลังฉีดนอวีโมไปอย่างใกล้ชิดขณะยังคงรู้สึกเสียวสันหลังวาบและขนหัวลุกขึ้นมา ภายในเมืองประตูบ้านเรือนส่วนใหญ่ถูกเปิดออกและทุกคนรวมตัวบนถนนด้วยกันขณะเดินหน้าไปในทิศทางหนึ่ง ฉีดนอวีโมและเมื่องอเยี่ยซ่อนตัวอยู่บนหลังคาอาคารหลังหนึ่งขณะจับตาดูการเคลื่อนไหวของคนเหล่านั้นด้วยความหวาดหวั่นในใจ คนเหล่านั้นดูไม่มีสติสัมปชัญญะแม้แต่น้อยและดูเหมือนจะถูกครอบงำโดยบางสิ่งบางอย่างยิ่งไปกว่านั้นแม้มองผิวเผินแล้วพวกเขากำลังก้าวเดินทว่าแท้ที่จริงแล้วเท้าของพวกเขาไม่ได้แตะพื้นด้วยซ้ำขณะลอยตัวเหนือพื้นดินไปเรื่อยๆ สถานการณ์ที่ได้พบเห็นในตอนนี้ก็ทำให้ฉีดนอวีโมคิดไตร่ตรองอย่างหนัก หรือว่าแท้จริงแล้วคนเหล่านั้นมิใช่มนุษย์หากแต่เป็นเพียงวิญญาณเท่านั้น พวกนั้นเป็นผีงั้นหรือเมื่องอเย่กระซิบกระซาบเบาๆและรู้สึกหายใจได้ไม่ทั่วท้องเขาไม่เคยเห็นผีสางมาก่อนและคิดว่าพวกมันมีอยู่ในตำนานเท่านั้นแม้จะเคยพบในตำราบันทึกบางเล่มก็ตาม อย่างไรก็ตามประชากรชาวเมืองอู่เรื่อนในตอนนี้ก็เป็นเหมือนกับผีสางที่บรรยายไว้ในตำราเหล่านั้นยิ่งนัก ข้าก็ไม่แน่ใจแต่พวกเขามิใช่คนปกติแน่ ฉินอวีโม่ส่ายศีรษะเบาๆขณะพยายามควบคุมคลื่นพลังของตนเองเมื่อมีให้คนเหล่านั้นรับรู้ได้ ไม่นานนักบนถนนก็มีคนหลายร้อยคนรวมตัวกันไม่ว่าจะเป็นทั้งคนชราและเด็กหรือชายและหญิงล้วนลอยตัวไปในทิศทางหนึ่งด้วยกันก่อนหยุดลงที่บริเวณหน้าประตูเมือง ฉินอวีโม่และเมื่องอเย่ก็กระโดดลงบนพื้นดินขณะยังคงจับตาดูคนเหล่านั้นเพราะต้องการทราบว่าพวกเขาคิดจะทำสิ่งใด ฟุยบอสายลมพัดผ่านแอร์วบหนึ่งและร่างของใครคนหนึ่งก็ปรากฏตัวกลางอากาศตรงหน้าคนเหล่านั้น เขาคือบุรุษวัยกลางคนซึ่งเป็นหนึ่งในสองคนที่ฉินอวีโม่ได้มีโอกาสพูดคุยในภัตตาคารก่อนหน้านี้นั่นเอง บุรุษวัยกลางคนสวมอาภรณ์เป็นระเบียบดูดีและต่างจากคนอื่นๆเบื้องล่าง คารวะนายท่านเมื่อเห็นบุรุษผู้นั้นปรากฏตัวทุกคนบนถนนก็คุกเข่าลงและกล่าวอย่างพร้อมเพรียงทันที ลุกขึ้นเถอะบุรุษวัยกลางคนโบกมือเพื่อให้คนเหล่านั้นลุกขึ้น555ในเมื่อมาถึงที่นี่แล้วจะหลบซ่อนตัวไปอีกทำไมเล่า จู่ๆเขาก็หันขวับและสายตาหยุดลงในจุดที่ฉินอวีโม่และเมื่องอเย่กำลังหลบซ่อนตัวก่อนหัวเราะเบาๆฉินอวีโม่และเมื่องอเย่สะดุ้งโหยงเล็กน้อยไม่คิดเลยว่าบุรุษผู้นั้นจะรับรู้ถึงตำแหน่งของพวกนางได้ ทั้งสองไม่ลังเลและตรงเข้าไปปรากฏตัวตรงหน้าบุรุษผู้นั้นพร้อมกับสบตาเขาโดยตรง แม่สาวน้อยข้าเตือนเจ้าแล้วว่าไม่ควรออกมาในตอนกลางคืนเหตุใดเจ้าจึงไม่เชื่อฟังเล่า บุรุษวัยกลางคนมองฉินอวีโม่และกล่าวด้วยน้ำเสียงเชิงตำหนิทว่าแววตาไม่แสดงถึงความมุ่งร้ายใดๆอย่างไรก็ตามกลิ่นอายแห่งความตายที่หนาแน่นซึ่งแผ่ออกมาจากร่างของเขาก็ทำให้ฉินอวีโม่และเมื่องอเย่ตระหนักได้อย่างชัดเจน มันเกิดอะไรขึ้นที่นี่กันแน่ฉินอวีโม่ไม่รอช้าและกวาดสายตามองทุกคนพร้อมเอ่ยถามด้วยความสงสัยใคร่รู้ ในเมื่อเจ้าอยากจะรู้นักข้าก็จะบอกเจ้าแม่สาวน้อยเมืองอู่เรื่อนแห่งนี้คือเมืองแห่งผีดิบ บุรุษวัยกลางคนไม่มีความคิดที่เป็นปฏิปักษ์ใดๆต่อฉินอวีโม่และกล่าวอธิบายกับนางอย่างใจเย็น เมืองอู่เรื่อนคือเมืองแห่งผีดิบประชากรของเมืองที่ฉินอวีโม่พบเห็นในตอนกลางวันนั้นแท้จริงแล้วตายมานานหลายปีเพียงแต่จิตวิญญาณของพวกเขายังไม่สลายไปและไม่สามารถไปเกิดใหม่เป็นมนุษย์ได้พวกเขาทำได้เพียงติดอยู่ในเมืองอู่เรื่อนแห่งนี้เท่านั้น ในช่วงกลางวันพวกเขาจะกลายเป็นคนธรรมดาทั่วไปและใช้ชีวิตตามปกติ ทว่าในยามค่ำคืนพวกเขาจะกลับคืนกลายเป็นวิญญาณไร้ชีวิตและสูญเสียสติควบคุมตนเอง ไม่แปลกใจเลยที่เมืองแห่งนี้จะมีชื่อว่าเมืองอู่เริน ดอกจัน WU เรนอู่เรินหมายถึงไร้ที่สิ้นสุด เมื่อได้ฟังคำอธิบายของบุรุษวัยกลางคน ฉินอวีโม่ก็เข้าใจได้ทันทีนางมองเขาอย่างพินิจพิจารณาและเอ่ยถามต่อไป แต่ท่านแตกต่างไปจากพวกเขาอย่างนั้นหรือ อีกฝ่ายเพียงยิ้มและตอบกลับไม่ต่างนักหรอกเพียงแค่ข้ามีโอกาสมากกว่าพวกเขาเล็กน้อยและมีสติสัมปชัญญะเป็นของตัวเอง เขาเองก็เป็นวิญญาณไร้ชีวิตเช่นกัน ทว่าโชคดีที่เขายังมีสติรับรู้เป็นของตนเอง ก่อนหน้านี้เมื่อพบกับคนแปลกหน้าทั้งสองในตอนกลางวัน เขาก็เตือนทั้งสองด้วยเหตุผลสองประการ หนึ่งคือเขาไม่ต้องการให้ทั้งสองค้นพบความลับของเมืองแห่งนี้และอีกประการหนึ่งคือไม่ต้องการให้พวกนางตกอยู่ในอันตราย ในเมืองแห่งผีดิบนี้นอกเหนือจากเขาก็ไม่มีผู้ใดที่มีสติสัมปชัญญะเป็นของตนเอง หากพบกับฉินอวีโม่และเมื่องอเยี่ยในตอนกลางคืน พวกเขาก็อาจจะลงมือโจมตีทั้งสองก็เป็นได้ เหตุใดที่นี่จึงกลายเป็นเมืองผีดิบไปได้ ฉินอวีโม่เอ่ยถามต่อไปผีดิบเหล่านี้ควรที่จะไปผุดไปเกิดมิใช่หรือ แล้วเหตุใดพวกเขาจึงถูกกักขังอยู่ในเมืองผีดิบแห่งนี้ เป็นเรื่องที่ยากจะอธิบาย บุรุษวัยกลางคนส่ายศีรษะและกล่าวด้วยน้ำเสียงจนปัญญา พวกเจ้ารีบไปก่อนเถอะหากพวกเจ้าไม่รีบไปซะตั้งแต่ตอนนี้ มันอาจจะสายเกินไป เขากวาดสายตามองไปรอบๆก่อนกล่าวขึ้นเพื่อให้ฉินอวีโม่และเมื่องอเย่หลบหนีไปจากที่นี่ก่อน ทำไมกัน เมื่องอเย่อดเอ่ยถามด้วยความสงสัยไม่ได้ เวลานี้เขายังคงสับสนงุนงงกับความจริงที่ค้นพบและถึงกับหยิกเนื้อตนเองหลายคราเพื่อยืนยันว่าสิ่งที่เห็นมิใช่เป็นเพียงภาพลวงตา ข้าได้กลิ่นของสิ่งมีชีวิต บุรุษวัยกลางคนกำลังจะอธิบายบางอย่าง ทว่าจู่ๆน้ำเสียงแหบพร่าก็ดังขึ้นและสีหน้าของเขาเปลี่ยนไปทันที สายเกินกว่าจะอธิบายแล้วพวกเจ้ารีบไปก่อนเถอะ เขากล่าวทิ้งท้ายก่อนพุ่งตรงไปในทิศทางหนึ่งทันที ไปกันเถอะ แม้ไม่ทราบสิ่งที่เกิดขึ้นฉินอวีโม่ก็เลือกที่จะเชื่อวาจาของบุรุษวัยกลางคนผู้นั้นและรีบเหาะตรงไปยังนอกเมืองอย่างรวดเร็ว เมื่องอเย่ก็ไม่รอช้าและติดตามไปอย่างใกล้ชิด คิดจะหนีไปไหนหรือ ทว่าก่อนที่จะออกไปจากบริเวณของตัวเมืองได้ ร่างหนึ่งก็ปรากฏตรงหน้าคนทั้งสอง อึดใจต่อมาคลื่นพลังมหาศาลก็พุ่งเข้าโจมตีฉินอวีโม่และเมื่องอเย่ในทันทีจนทั้งสองร่วงลงจากกลางอากาศ พรวดดอดอ สีหน้าของฉินอวีโม่บิดเบี้ยวเหยเกในขณะที่กระอักเลือดคำโตออกมาทันที